พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
ความสำคัญของระบบย่อยอาหารที่มีผลต่อสุขภาพ การเจริญเติบโตและพัฒนาการ ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร การเจริญเติบโตของเราจะเริ่มมีพัฒนาการตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา ซึ่งเป็นการพัฒนาอวัยวะส่วนต่างๆ เช่น ระบบผิวหนัง ระบบกระดูก ระบบขับถ่าย แม้ว่าอวัยวะต่างๆ ในแต่ละระบบจะมีหน้าที่ของตนเอง แต่ทุกระบบจะมีหน้าที่ที่สอดคล้อง และพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกาย หากระบบหรืออวัยวะภายในของระบบใดผิดปกติ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้การเจริญเติบโตหยุดหรือช้าลง และอาจเจ็บป่วยได้นะครับ
ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่รับประทานให้เป็นสารอาหารที่ดูดซึมเข้าไปภายในร่างกายได้ง่าย เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกาย และการมีพัฒนาการเหมาะสมกับวัย ซึ่งหากระบบย่อยอาหารไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และการเจริญเติบโตของร่างกาย อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารประกอบด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ตับ ลำไส้ใหญ่